กฟผ.จัดประชุมเชิงปฏิบัติการศึกษาอนาคตอำเภอแม่เมาะในอีก สี่สิบสอง ปี Mae Moh Foresight ในการคาดการณ์อนาคตเชิงยุทธศาสตร์ มุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน ตามนโยบายภาครัฐ และคุณภาพชีวิตที่ดีของชุมชนอำเภอแม่เมาะอย่างยั่งยืน ภายหลังการยุติการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหิน
เรื่องของอ่าถ้าเป็นสินค้าเกษตรเนี่ยก็เป็นสินค้าที่เป็นอินทรีย์มี
เมื่อ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมาครับ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.แม่เมาะ ร่วมกับสำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติ สอวช และศูนย์คาดการณ์เทคโนโลยีเอเปก จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ การศึกษาอนาคต โดยการมองการไกล เพื่อพัฒนาพื้นที่อำเภอแม่เมาะ Mae Moh Foresight ร่วมกับกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่สำคัญ โดยมีนายจำลักษ์กันเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เป็นประธานนายจรัญคำเงิน รองผู้ว่าการผลิตไฟฟ้า กล่าวรายงาน พร้อมด้วยผู้บริหาร หัวหน้าหน่วยราชการ ภาคเอกชน ผู้แทนจากสถาบันการศึกษา ผู้บริหารองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน จังหวัดลำปาง และอำเภอแม่เมาะ เข้าร่วมกิจกรรม ณ ห้องประชุมแม่เมาะหลวง ศูนย์ฝึกอบรมแม่เมาะ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง ภายในงานมีการแบ่งกลุ่มเพื่อร่วมกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็น โดยการคาดการณ์อนาคตเชิงยุทธศาสตร์ มองการไกลในการพัฒนาพื้นที่อำเภอแม่เมาะในอีก สี่สิบสอง ปีข้างหน้า หรือในปีพ.ศ. สองพันหกร้อยแปด ภายหลังเหมืองถ่านหินและโรงไฟฟ้าแม่เมาะจะปิดตัวลงตามอายุการใช้งาน ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อชุมชน ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ ธุรกิจ และการท่องเที่ยวที่หายไป
เดี๋ยวมันจะได้ไปต่อหลังจากตรงนี้ เราจะได้มามาดูต่อว่าในแต่ละหัวข้อ
เพื่อวาดภาพอนาคตที่ต้องการในพื้นที่อำเภอแม่เมาะ สำหรับเตรียมความพร้อม รองรับการเปลี่ยนแปลงและสร้างโอกาสใหม่ทางเศรษฐกิจ รองรับการเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต และยกระดับคุณภาพชีวิตชุมชนในพื้นที่อำเภอแม่เมาะ โดยผลจากการระดมความคิดมีมุมมองว่าเมื่อยุติการผลิตไฟฟ้าด้วยถ่านหิน กฟผ.แม่เมาะควรเปลี่ยนรูปแบบการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และก่อให้เกิดนิคมอุตสาหกรรมใหม่ๆ ด้านพลังงานสะอาดนำไปสู่เมืองแห่งพลังงานสะอาดและสุขภาพดี เพราะอากาศบริสุทธิ์ไร้มลพิษ รวมทั้งเป็นสถานที่พักผ่อนระยะยาว ด้านสุขภาพทั้งของคนไทยและชาวต่างชาติ ตลอดจนเป็นเมืองแห่งนวัตกรรมและดิจิตัล คนหนุ่มสาวมีงานทำในพื้นที่ เป็นศูนย์กลางการคมนาคมระดับภูมิภาค ศูนย์กลางการค้าด้านการเกษตร และแหล่งผลิตผลทางการเกษตรอินทรีย์ เป็นเมืองท่องเที่ยว ด้านการผจญภัย ทั้งนี้ครับการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อจัดทำภาพอนาคตในการพัฒนาพื้นที่อำเภอแม่เมาะดำเนินการโดย สอวช เป็นการคาดการณ์อนาคตเป็นกระบวนการเพื่อนำไปสู่การกำหนดประเด็นสำคัญรวมทั้งการจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่ควรดำเนินการ เพื่อนำข้อมูลจากการระดมความคิดเห็นร่วมกันในครั้งนี้ไปเป็นกรอบแนวทางการกำหนดนโยบายยุทธศาสตร์เชิงกลยุทธ์เพื่อพัฒนาพื้นที่อำเภอแม่เมาะในทุกมิติทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมให้กับชุมชนอำเภอแม่เมาะมีคุณภาพชีวิตที่สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนภายหลังจากยุติการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินในลำดับต่อไป